เล่นเวทมาเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า ปีได้ แต่ที่ได้ก็คือ จะได้เป็นหุ่นหมีแทนแล้วก็เป็นหุ่นหมีที่แบบตันๆนะครับ ตลอดเวลาแผกสักก้อนไม่เห็นเลย โดยที่เราไม่รู้เรื่องของการกิน เล่นเวทหนักๆผู้ชายกล้ามปู มันไม่ได้ six pack แล้วมันก็ไม่เห็นแพ็คเลย สวัสดีครับ ผมป๊อปพิสิทธิ์อาจสมดี เป็นพนักงานบริษัทครับผม ต้องบอกว่าหุ่นผมเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ ไม่ใช่คนอ้วนนะครับ เป็นเป็นคนมาจากผอม ผมก็มีเป้าหมายว่าอยากมีกล้าม อยากมีหุ่นที่สวยงามใช่ไหมครับ ผมก็ไปเลือกวิธีการเข้าฟิตเนส ใช้เวลานะครับ อยู่ยิม สี่ถึงห้า ชั่วโมงต่อวันนะครับผม แล้วก็เล่นเกือบทุกวันด้วยนะครับผมทำอย่างนั้นนะครับมา ห้าถึงหก ปี ผลลัพธ์ที่ผมได้นะครับ มันไม่ได้ six pack แล้วมันก็ไม่เห็นแพ็คเลย ตลอดเวลาแพ็คสักก้อนไม่เห็นเลย คือคือจะได้จะได้เป็นหุ่นหมีแทน แล้วก็เป็นหุ่นหมีที่แบบตันๆนะครับ เหมือนถามว่ามันมันได้ไหมคือมันมันได้ในในในความใหญ่นะครับ ความใหญ่แล้วก็มันไม่ได้ในหุ่นที่เราต้องการก็คือ เราต้องการมี six pack แต่มันไม่เห็นแพ็คสักก้อนเลยเท่าที่ใช้เวลา สี่ถึงห้า ปีที่ผมเล่นมาเนี่ยครับ มันทำให้เราอ่ะยิ่งเล่นไปยิ่งอ้วนนะครับ ยิ่งใช้เวลาที่ยิมมากเท่าไหร่หุ่นผมก็ยิ่งตันแล้วก็ยิ่งอ้วนขึ้นทุกวันครับ ผมมีโอกาสได้ไปร่วมงานอีเวนต์นะครับที่ทาง Shaper จัดนะครับผมต้องบอกก่อนว่าผมไปด้วยความที่ไม่เชื่ออะไรเลยนะครับ เพราะว่าเราอ่ะเป็นสายออกกำลังกายใช่ไหมครับ เราจะมีความมั่นใจในตัวเองอ่ะว่าสิ่งที่เราทำมันถูกอยู่แล้ว แต่ในภายในงานนะครับที่ผมไปไปนั่งฟังข้อมูลหรือว่ารายละเอียดนะครับ ในเรื่องของการกินเรื่องของโภชนาการนะครับ มันมันคนละเรื่องกันเลยกับที่เรารู้มาอ๋อหลังจากนั้นใช่ไหมครับผมก็ยังไม่ไม่ตัดสินใจเลย เพราะว่าสิ่งที่พีคที่ทำให้ผมตัดสินใจเข้าโปรแกรมเนี่ยมีการเดินแบบนะครับมีการเดินแบบของนายแบบแล้วก็นางแบบอย่างเงี้ยคือทำให้ว่าเราก็เอะใจเอ๊ะเราใช้เวลาเกือบ สามสี่ ปีอ่ะแล้วเพื่อที่ทำ six pack อะครับแต่เขาใช้เวลาแค่สามเดือนเข้ามาเดินแบบแล้วเห็น six pack ตัวเป็นๆได้วันถัดไปผมก็นัดเทรนเนอร์นะครับเข้าโปรแกรมเลยนะครับ ผลลัพธ์ที่ผมเข้าโปรแกรมนะครับของผมเนี่ยจะเห็นผลเร็วมากนะครับ เพราะว่าผมเข้าโปรแกรมได้สามอาทิตย์อะสามอาทิตย์แรกเนี่ยนะครับแพ็คของผมขึ้นมาทีเดียวสี่ก้อนเลยนะครับซึ่งทำให้ผมตกใจกับตัวเองแล้วก็ว้าวมากๆนะครับแล้วก็ดีใจสุดๆด้วยว่าที่ที่เราทำมามันไม่เคยเห็น six pack เลยไงครับแค่สามอาทิตย์อะทำให้ผมเห็น six pack ได้ได้รูปร่างที่หน้าอกชัดนะครับ six pack ชัดมัดกลายมัดกล้ามที่ชัดขึ้นนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันใช้เวลาแค่สั้นๆเองนะครับผม
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of her is plastic. Head to her toes, yeah, they say.
ครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะฝากถึงนะครับเพื่อนๆนะครับที่กำลังค้นหาวิธีการดูแลหุ่นวิธีการเปลี่ยนรูปร่างหรือว่าอยากมี Six pack เหมือนผมเนี่ยนะครับผมแนะนำเลยนะครับโปรแกรม Shaper นะครับถ้า Shaper เปลี่ยนหุ่นผมได้ ผมก็มั่นใจว่า Shaper เปลี่ยนหุ่นทุกคนได้เช่นกันครับ